แค่เพียงสั้นๆ เว้าแล้วก็ไป ไปไสก็ไป เจ้าเว้าง่ายให้อ้ายลืมเจ้า
<laughs> ยังก็ สบายดีก็สวัสดีพี่น้องปองปายเมิดสุขุทุกคนพี่น้องมาพอกันอย่างเนาะกับช่อง Blue Eye Channel มื้อนี้เฮาสิมา reaction เพลงทางฝั่งสปปลาวเฮาอีกแล้วเนาะเป็นเพลงของน้องๆถือว่ามีความสามารถนั่นแหละเนาะเพลงใหม่เพลงนี้ก็ปล่อยมานานแล้วล่ะตั้งเดือนหนึงแล้วเนาะก็ยอดวิวเขาจะเกือบแสนแล้วล่ะเนาะเพลงนั้นมีชื่อว่าเว้าแล้วก็ไป นักร้องคนห้องก็จะมี YO DVK feat กับ GULUM บ่ GULUM เนาะถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าบ่เก่งภาษาอังกฤษปานใดเนาะ จังได๋เพลงนี้สิม่วนสิสนุกสิเพราะขนาดใดเฮาไปฟังกันเนาะพี่น้องเนาะไป ไปพี่น้อง โอ้นอนอยู่อู โอ้ขึ้นมาเสียงก็ดีเลยพี่น้องเสียงดี YO DVK The Baby
เว้าแล้วก็ไปสุดท้ายคือแพ้มันเมื่อเจ้าเลือกเขาเป็นคนที่สำคัญมาบอกว่าบ่ฮักแค่เพียงสั้นๆเว้าแล้วก็ไป
ทำนองเสียงร้องจะออกไปทางพี่เจมส์ยูโนแบบนี้
ไปใส่ก็ไปเจ้าเว้าง่ายให้อายลืมเจ้าบอกให้อายไปแต่พาเขามาซ้ำเติมมาบอกว่าเจ้าบ่ฮักบ่อยากเป็นคือเขา
เสียงดีได้นะพอหนุ่มเสือลายนี่ คนนี้นะเป็น YO DVK ที่ขึ้นมาเนาะคนนี้
เจ้าเว้าแล้วก็ไป คนน่าฮักมันก็มีเป็นแสนแต่ที่อยากได้เป็นแฟนมันมีแต่เจ้าผู้เดียว
คนน่าหักมันก็มีเป็นแสน
ตัวอายนั้นมันจนหน้ามนจึงบ่เลี้ยวเจ้าจึงพาเข้ามาของแก้วกับความมักสองเฮาเว้าแล้วแล้วเจ้าก็ไปโดยที่บ่เอ่ยคำล่ำลาเว้าแล้วเจ้าก็บ่สนเพราะเจ้ามีคนที่เข้าตาฟ้าบ่มืดและฝนบ่ตกแต่เจ้าก็มาทำท่าทิ่มอายไว้สมัยนอนน้ำตาไหลลินหาเอิงหาเอิงเอิงเอ้ยเมื่อน้องยังพินมาจากกันตัวอายนั้นมีแต่เผือกแต่เจ้าก็เสือกไปหักแต่มันให้สู้ก็สู้บ่ไหวไปต่อก็คงบ่ทันสำคัญได้แค่มองสำห้องได้เป็นหมามีค่าแค่บางเวลาเมื่อเขาก็มาและเจ้าก็ไปทิ่มไอสับสนแล้วกลายเป็นคนที่แพ้พ่าย
น่ะมีเอิงเอิงเอ้ยดำ สอนผู้สาวเล่นกีตาร์เนาะ
เว้าแล้วก็ไป สุดท้ายก็ต้องแพ้มันเมื่อเจ้าเลือกเขาเป็นคนที่สำคัญเมื่อบอกว่าบ่ ฮักแค่เพียงสั้นๆเว้าแล้วก็ไป
เว้าแล้วก็ไป
ไปใส่ก็ไปเจ้าเว้าง่ายให้อายลืมเจ้าบอกให้อายไปแต่พาเขามาซ้ำเติมมาบอกว่าเจ้าบ่ฮักบ่อยากเป็นคือเก่า เจ้าเว้าแล้วก็ไป
โอ้ มีเสียงระนาดนะบ่ระนาด เสียงระนาด
ในวันที่เขาบ่ฮักให้เจ้ากลับมาได้คนดีในตอนที่อยู่กับเขาและ
คนนี้จะเป็นว่า
ให้กลับ
กูลำบ่กูดำบ่ คนนี้ล่ะ
คนนี้บ่ไปไส ถ้าหากวันใดวันหนึ่งเจ้าเกิดคิดถึงกันขึ้นมาเบอร์เก่าที่ยังคงคอยให้เจ้านั้นฝากกดโทรหาบักคนขี้แพ้ที่มีน้ำตา บักโตปัญหา เว้าแล้วก็ไปสุดท้ายค่อยแพ้มันเมื่อเจ้าเลือกเขาเป็นคนที่สำคัญเมื่อบอก
เสียงออกคล้ายๆกันนะพี่น้อง
เพียงสั้นๆเว้าแล้วก็ไป ไปใส่ก็ไปจะเว้าง่ายให้อายลืมบอกให้อายไปและพาเขามาซ้ำเติมมาบอกว่าบ่ฮักบ่อยากเป็นคือเก่า
เว้าแล้วก็ไปสุดท้ายก็ต้องแพ้มันเมื่อเจ้าเลือกเขาเป็นคนที่สำคัญเมื่อบอกว่าบ่ฮักแค่เพียงสั้นๆเว้าแล้วก็ไป ไปใส่ก็ไปจะเว้าง่ายให้อายลืมเจ้าบอกให้อายไปแต่พาเขามาซ้ำเติมมันบอกว่าเจ้าบ่ฮักบ่อยากเป็นคือเก่า เจ้าเว้าแล้วก็ไป
ผู้บ่าวเข้ามารับแล้ว ผู้บ่าวเข้ามารับแล้วบัดนี้ จบไปแล้วพี่น้องเว้าแล้วก็ไปเว้าแล้วก็ไปบ่แม่นอยู่ในTikTok เด้อพี่น้องเด้อเป็นเพลงถือว่าน้องๆมีความสามารถแต่งเพลงได้ดีหลายพี่น้องดีเพลงเว้าแล้วก็ไปถือว่านักร้องก็เสียงดีทั้งสองคนนะ ถือว่าเก่งๆนี่ อีหยังดีบูกะว่าดีพี่น้องเพลงนี้ม่วนอีหลีไปเมืองกันหลายๆเด้ออยู่ช่องของโย DVK เนาะจังได๋ขอตัวลาไปแล้วพี่น้อง <laughs> ยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อมีกดกระดิ่งไว้แล้วมีเพลงใหม่สิมา reaction ในมืออีกเนาะจังได๋ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสบายดีสวัสดีครับ